นักสืบโซเชียลเริ่มทำงานกันแล้วนะครับผมหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้โพสต์ไล่ย่าวเมื่อเช้านี้พูดถึงมือที่3นะครับตอนนี้นักสืบโซเชียลเริ่มลงรูปของชายปริศนาคนหนึ่งที่คาดว่าจะเป็นมือที่3เอาไปลงในช่องต่อๆหลายช่องเลยเห็นอยู่
แมน ใช่ แมน
ไม่รู้ว่าเป็นคนนี้หรือเปล่าแล้วหลายๆคนก็ถามเขามาว่าใช่คนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมอย่างสี่แหมเอา
แต่ว่า แต่ไม่อยากให้ลงมั่ว
บ่อยากให้ลงมั่วนะครับผมอ่ะก่อนอื่นก็สิบอกถึงรูปนั่นว่าเป็นไผเข้ามาขอบอกถึงโพสต์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก่อนมือเศร้าได้โพสต์เดือด
แมน อ่ะ เงาแห้ง
โพสต์ยาวแห้งอ่ะขออนุญาตอ่านนะครับ พูดถึงเรื่องความซื่อสัตย์ต่อคนที่ผมรักผมก็ถวายหัวใจให้มาตลอดทุกวินาทีเพราะผมรู้ว่าผมมาจากที่ไหนและกำพืชผมเป็นใครแต่สิ่งที่คอยได้รับตอบแทนคือความเจ็บปวด ถ้าไม่เป็นผมคงไม่มีวันเข้าใจ ผมไม่อยากเป็นแบบนี้แต่เพราะผมรักเขามากผมก็เจ็บจากเขามาก และนี่เป็นรักแรกของผมเมียคนแรก ผมพยายามสร้างครอบครัวให้สมบูรณ์แบบที่สุดในรูปแบบของผมไม่ว่าจะทำอะไรก็นึกถึงหน้าลูกๆเสมอ จนตอนนี้มันเหมือนระเบิด ที่นับเวลาถอยหลัง
อืม
แต่บางทีคนเราอ่ะไม่ใช่ปูนไม่ใช่เหล็กที่จะทนได้เสมอผมอาจจะไม่ดีพอสำหรับเขาก็ยอมรับเพราะเราอายุน้อย และอาจจะไม่เพอร์เฟกต์สำหรับเขาแต่ผมก็ไม่เคยคิดจะนอกใจเขาแม้แต่สักนิดเดียว มีแต่ก้มหน้าก้มตาทำงานทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อคนข้างหลัง มันผิดที่ผมยังอายุน้อยและผิดที่ผมไม่ดีเท่าที่เขาต้องการ วันนี้สิ่งที่ผมได้รับการตอบแทนจากความซื่อสัตย์คือ เครื่องหมายคำถามเนาะแล้วก็
เออทำไมคำถาม
และบักผู้ชายคนนั้นมันเป็นใครมันดีแค่ไหนปล่อยให้หยามน้ำใจผมถึงขนาดนี้ทำไมไม่นึกถึงหัวอกผมบ้างและปล่อย
และ
ให้มันลอยหน้าลอยตาจนวินาทีนี้
อืม
ปล่อยให้มันเหยียบศักดิ์ศรีของความเป็นผัว และพ่อของลูกหรือแม้กระทั่งความเป็นผัวของหัวหน้าวง บักผู้ชายมันก็ ไม่มียางอาย
อืม
ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายรู้ก็รู้ว่าเขามีผัวมีลูกแล้ว
อ่า
ทำไมถึงไม่ยอมถอย ถ้าผมไม่ดีตรงไหนบกพร่องตรงไหนก็บอกสอนผมสิ
อ่า
ผมพร้อมจะแก้ไข ทุกสิ่งเพื่อคนที่ผมรักวงเล็บเพื่อครอบครัว ทำไมไม่เดี๋ยวทำไมต้องทิ้งกันกลางทางแบบนี้ลูกสองแล้วนะ
อืม
ไม่ใช่การแก้ไขปัญหาที่แท้จริงหรือเปล่าที่คุณปล่อยให้คนที่สามเข้ามาทำร้ายครอบครัวของเราวงเล็บคนนี้บอกเลยกินบนเรือนขี้รถบนหลังคา
ที่บนหลังคา อืม
สุดท้ายนี้แสงทองฟินแลนด์มันก็คือส่วนหนึ่งของตัวผม ทุกอย่างยังต้องเดินหน้าและพัฒนาต่อเพื่อคนข้างหลังปลผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วงเล็บสถานะความเป็นพ่อแม่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมตลอดไป
ฟินแลนด์ สถานะ
นี่ก็คือโพสต์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ค่ะ
หลังจากนั้นแม่แพ้วว่าจังได
แม่แพ้วกะพอเห็นข่าวนี่ที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์แล้วก็ไลฟ์สด
ไล่สด
แมนเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์ว่าเหยียบฉันให้จมดินไปเลยถ้ามันทำให้เธอมีความสุขถ้าคิดว่ามันเป็นผลดีกับลูกเด็กตาดำๆที่กำลังเติบโต ขอบคุณ ที่ยังมีบางคนมองเห็นเหตุผลและเชื่อมั่นในตัวผู้หญิงคนนี้
อืม
ฉันไม่ใช่คนดี 100% แต่กูกับบ่ได้ซัวพ่อที่จะทำร้ายครอบครัววะสั
อืม
และเหยียบย่ำคนในครอบครัวหรือพูดเพื่อให้ตัวเองสูงขึ้นและเหยียบอีกคนให้ต่ำลงนี่เหรอคำว่าลูกผู้ชาย ต่อไปนี้อะไรจะเกิดให้มันเกิดแต่จงจำไว้นะว่าผู้หญิง มันจดจำทุกเหตุการณ์มันอาจจะไม่เคยพูดแต่มันสะสมทุกอย่างอย่าคิดว่าตัวเองทำถูกต้องทุกอย่างเสมอไปฉันก็คนมีความรู้สึกเจ็บเป็น
อืม
โพสต์เดียวและโพสต์สุดท้ายที่จะพูดวงเล็บเพราะลูกคือหัวใจแล้วก็มีข้อความที่แชร์ในโพสต์นี้นะคะเป็นสมุดอย่างนี้
อืม ครับผมเป็นรูปภาพเนาะ
รูปภาพสมุดนะคะอดทนมา100 ครั้งพอถึงครั้งที่101ทนไม่ไหวเลยกลายเป็นคนร้ายในสายตาคนอื่นสุดท้ายไม่มีใครมองเห็นความเจ็บปวด100 ครั้งที่ผ่านมา
อืม
อันนี้แล้วแม่แพรวก็ได้แชร์ไปที่แพรวพราวหมอลำแพรวพราวแสงทอง
หมอลำแพรวพราวแสงทอง
หมอลำ นี่ค่ะพี่น้องเพิ่นกะพ่อเพิ่นโพสต์ไป
ครับ
แล้วอีกชั่วโมงหนึ่งเพิ่นก็มาแชร์โพสต์เพิ่นไปที่เพจหมอลำแพรวพราวแสงทองคนติดตาม2
อืม
ล้าน 3นะบ่าวโจ้
อืม
บอกอย่างนี้ว่าขอเป็นโพสต์เดียวและโพสต์สุดท้ายเพราะภาระหน้าที่ของฉันมันมากมายเหลือเกินถึงใครจะมองไม่เห็นความดีในตัวฉันเลยก็ตามฉันจะเป็นพลังบวกให้กับตัวฉันเองก็คือเป็นพลังบวกให้ตัวเองกอดกอดกอดนะแล้วคอมเมนต์ใต้ที่ตัวเองแชร์ด้วยนะ
ครับ อืม อืม ครับ
กอดกอดก็คือให้กำลังใจตัวเอง
อืม อ่ะเป็นจังใดแน่เรื่องราวนี่เขาเห็นเป็นกระแสนี่มาแล้วเขาตกใจเขากลัวเกิดอีหยังขึ้น
แมน เพราะว่า FC ส่วนใหญ่ว่ามันเป็นเรื่องจริงเหรอ
อืม อืม
มันเป็นแบบคอนเทนต์หรือเปล่า
อืม
หรือว่าสร้างคอนเทนต์มาเพื่ออยากมีกระแสพวกที่คิดแบบคิดแต่ว่าเขาจะเอากระแสไงแต่ผู้ใหญ่ฟินแลนด์ไลฟ์สดแล้วไงว่ามันเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ค่ะพี่น้อง
อืม อืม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  อืม อืม ครับผม
เรื่องใหญ่ของคนสองคนในครอบครัวแล้วก็มีคนที่สามเขามาแทรก มาทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะก่อนหน้านั้นภายไอ้2
อืม ครับ
เดือนก่อนหน้านั้นผู้ใหญ่ฟินแลนด์มา เพิ่นกระจับผิดมาแล้วสินะ
อืมอืมอืม
แล้วที่นี่มีการเคลียร์เข้ามานั่งเคลียร์กันด้วย
ครับ ครับผม
ในไลฟ์สดผู้ใหญ่ฟินแลนด์พูดอย่างนี้นะอันนี้เราก็ยังไม่ได้ฟังฝั่งพี่แพรวเนาะออกมาชี้แจงว่าไลฟ์สดอะไรยังไงแต่เห็นโพสต์แล้วว่าพี่แพรวจะโพสต์แค่โพสต์นี้เป็นโพสต์สุดท้าย
อืม อืม ครับ
แต่คนรวมๆนะเขาจะมองพี่แพรวในทางที่ไม่ดีแล้วตอนนี้คนคอมเมนต์ก็คือแต่ว่าเราก็รู้อยู่ว่าทั้งสองคนรู้อยู่แก่ใจอะไรยังไงเนาะ
อืม อืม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 
แต่ว่าพอเราเห็นอย่างนี้เราก็ตกใจ
อืมตกใจเนาะว่าเกิดอีหยังขึ้นเอ๊ะเป็นจริงเหรอเหมือนสาวกูวันนี้เล่ยเอ้าเป็นเรื่องจริงบ่เอ้าเราเป็นหยังคือ
ตกใจ ใช เพราะว่ากำลังเห็นครอบครัวกำลังไปได้สวยเนาะกำลังมีครอบครัวที่อบอุ่นมีลูกที่น่ารักกำลังน่ารักเลยแล้วก่อนหน้านั้นวันหนึ่งพี่แพรวโพสต์อย่างนี้แต่เราก็ไม่ได้เอะใจอะไรไงโพสต์รูปลูกคู่กับลูก
ยังไง อืม ครับ อืม
กับน้องโตเกียวกับน้องนาริตะนี่แหละ แล้วคนกับครอบครัว
อืมนี่บ่ นี่ไง
นี่ค่ะแม่แพรวได้โพสต์ ก่อนไปทำงานวันหนึ่งน่าจะก่อนไปทำงานวันหนึ่งโพสต์หนึ่งวันที่ผ่านมานะ
ครับ อืม ครับผม
ครอบครัวก็คือครอบครัวไม่มีใครมาแทนที่ครอบครัวของเราได้พ่อแม่ลูกแล้วก็ใส่หัวใจค่ะโพสต์นี้ต้องมีคนแคปไปเมาส์มอย แล้วก็เพิ่นก็ใส่รูปหัวเราะแล้วก็เอาที่เธอสบายใจเลยนะ
อืม อืม
อันนี้เหตุการณ์ก่อน เกิดเหตุวันนี้เนาะ
อืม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 
หนึ่งวันน่ะอันนี้ก็คือภาพครอบครัวก็คือภาพนี้ก็คือ
อืม
อบอุ่น นั่นแหละเฮาก็เห็นใจเนาะเฮาก็แสดงความคิดเห็นยังบ่ได้หลายเฮาก็อยากให้กำลังใจเนาะ
อืม ครับ แม่นแม่นให้กำลังใจทั้งสองคนนะครับผม่อ่ะก็ขอให้ทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็แพรวพราวแสงทองเนาะก็หันหน้ามาคุยกัน
ใช สู่มานำกันเนาะ ค่ะ ใช่
ดีๆนะครับผมอยากให้เรื่องนี้
แล้วก็
เขาเอิ้นว่าอยากให้กลับมาเป็นครอบครัวคือเก่า
ก็คืออยากให้กลับมาเป็นใช่อยากให้กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นรักกันเหมือนเดิมออกงานอะไรดูแลลูกเป็นแบบเป็นครอบครัวที่รักกันนะ
อืม ครับ อืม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 
บ่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้เพราะว่าเพิ่นก็มีพร้อมทุกอย่างแล้วทั้งเรื่องหน้าที่การงานมีบ้านมีเงินมีรถมีอะไรทุกอย่างไงแล้วก็มีลูกที่น่ารักแล้วอยากให้กลับมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันที่อบอุ่นอยากให้เคลียร์กันโดยแบบด้วยดีอะนะ
อืมอืม อืมอืม อืม อืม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 
เฮากับเป็นกำลังใจให้แต่ว่าเตือนสำหรับคนที่เอารูปคนมาลงต่อในอิหยังแน่ก็ตามก็สร้างเนาะก็คือฝากเตือนอย่าเอารูปมามั่วซั่วค่ะพี่น้อง
แมน อืม ครับผมอย่าเอามามั่วนะเพิ่นฟ้องเอานะ
ใช่ อย่างเช่นล่าสุด
อืม
บ่าวผู้ไทยใช่ไหมได้มาโพสต์ว่าอย่าเอารูปไปมั่วซั่วเด้อเพราะว่าคนเจาะจงหาคนนำเพราะว่า
อืม อืม
บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเป็นคนในวงแสงทองฟินแลนด์ไงที่มีประเด็นอยู่มือที่ 3นะนั่นแหละก็เลยฝากเตือนค่ะอ่ะเฮาสองคนกับมาเป็นกำลังใจให้เนาะ
อื ม ครับ อืม ครับผม
ทั้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทั้งพี่แพรวพราวแสงทองแม่แพรวพราวแสงทองแล้วก็แสงทองฟินแลนด์เนาะ
เนี่ย อืม ครับผม ครับก็สู้ๆเนาะสาวกุ๊กเนาะอ่ะขอให้คุยกัน
สู้ๆค่ะ ขอให้คุยกัน
แล้วก็กลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่น
รักกันเหมือนเด
น่ารักน่ารักเหมือนเดิมนะครับผมเฮาสอ่งคนเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนนะครับสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็ขอลาไปก่อนเนาะ
ิมใช ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยว สวัสดีค่ะ